ท่านท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานครับ ผมผมครูมานิตครับ ผมไม่อยากให้ท่านประธาน เที่ยวถามยื้ออยู่อย่างนี้
เชิญครับ
ผมว่าถ้าท่านประธานจะพักก็พักเลยครับ จะสั่งเลิกก็เลิกเลยครับ มันจะไปกันใหญ่นะครับเดี๋ยวท่านประธานก็ถามแย่คนนู้นว่าได้ลงหรือยังคนนี้ยังเขาก็ลุกขึ้นมาถามณัฐวุฒิก็ลุกขึ้นถามประกรณ์วุฒิประกรณ์วุฒิลุกขึ้นแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องบวกสักเรื่องหนึ่งเลยครับ ถามวิโรจน์วิโรจน์ก็ลุกขึ้นเขาก็มีสิทธิ์เพราะประธานถามเขา เขาก็ชี้แจงแล้วผมคิดว่า มีอยู่สองเรื่องเท่านั้นครับท่านประธานด้วยความเคารพกันจริงๆนะฮะ ข้อที่หนึ่งประธานก็สั่งพักก่อน เพื่อรอ ประการที่สองท่านประธานก็สั่งเลิกไว้ก่อนแล้วก็มาประชุมกันอีกใน วันต่อวันเวลาต่อไปครับ มันไม่ได้เป็นผลดีกับสภาของเราทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเลยนะครับ เพราะตรงนี้มันเป็นโรงประชุมจะบอกเป็นโรงประชุมไอ้ ฝ่ายรัฐบาลเป็นผู้ รับผิดชอบในข้อบังคับไม่ได้เขียนไว้นะครับ การประชุมเป็นของสมาชิกทุกคนนะ ท่านประธานเป็นเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์เขาเขียนชัดเจนว่าท่านประธานใช้ดุลยพินิจเลยครับขอบพระคุณครับ